ตื่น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 เอ๊ะเอ๊ะอะอะอะเขาเดินมาแล้วสวัสดีจ้ากลัวผีไหมจ้าผีหลอกวิญญาณหลอน
Tired of shit, and the coffee ain't hit yet.
จะบอกทุกคนว่าตอนนี้นะคะก็เกม Roblox เนี่ยมันก็ได้มีแบบว่าอัปเดตตัวละครที่แบบมาต้อนรับวันฮาโลวีนเพียบเลย แต่ว่าตัวละครในคลิปนี้ที่เราจะมารีวิวกันนะคะ คือตัวละครตัวนี้ผู้หญิงผีดิบนะ ถ้าเกิดแปลเป็นไทยมันแปลว่าผู้หญิงผีดิบเดี๋ยวเราลองกดดูกันนะจะเป็นยังไงฟึบอ่ะตอนนี้นะก็ลองกดใช้ดูอ่ะพอกดใช้จะเห็นว่าโอ๊ยน่ากลัวคือแบบน่ากลัวเลย เดี๋ยวให้ดูทั้งตัวนะ จะเห็นว่าอ่าตรงขาเนี่ยโอ้โห ตรงขานี่ก็คือสยองแล้วนะคะ เนี่ยหืมกระดูกเห็นกระดูกเลย แล้วตรงแขนกับมือด้านนี้นะคะ โอ้โห มาทั้งกระดูก ส่วนใบหน้านั้นไม่ต้องพูดถึงนะคะ jump scare มาก เห็นว่าใบหน้าอีกซีกหนึ่งเนี่ยเป็นแบบว่าหัวกะโหลกเลยนะ แล้วก็อีกซีกหนึ่งก็ยังมีขนตาแปะอยู่ <laughs> งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยลองมาใช้ตัวละครตัวนี้กันนะคะ แต่ว่าตอนนี้มีตัวละครเป็นสกิลลี่นะคะสายรุ้งแบบฟรีๆนะคะ สีสวยมาก ก็ให้ทุกคนรีบไปตำกันนะ ก่อนที่มันจะไม่ฟรีนะ เราซื้อตัวละครมาแล้วนะ ก็เหมือนเดิมก็มาเปลี่ยนนะคะ นี่พอเปลี่ยนปุ๊บมันก็จะกลายเป็นร่างแบบนี้เลยนะ เราสามารถมาตกแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็ตัวละครนี้สามารถเปลี่ยนสีตัวละครได้นะ จะว่าไปมันก็เป็นตัวละครที่ดูน่ากลัว แต่ก็ดูสวยใช่ไหม สวยไหมล่ะ สวยสิ เพราะว่าขนตายาวขนาดนี้ อันนี้นะคะพี่นิวก็ใส่ทรงผมพี่นิวเข้าไปนะ แล้วเราก็ทำการตกแต่งใส่เสื้อผ้าประมาณนี้ก็แล้วกันนะทุกคนนะ ถ้าเกิดเราใส่เป็นเอ่อชุดคริสต์มาสนะคะ มันจะดูไม่น่ากลัวนะ เพราะฉะนั้นเราก็เอาใส่เป็นเหมือนเอ่อชุดธรรมดาแบบนี้แล้วกัน และต่อไปเราก็มาทำการปรับรูปร่างสักหน่อยนะ จะเห็นว่าตัวละครตัวเนี้ย ถ้าเกิดเราไม่ปรับอ่ะ ตัวมันสูงอ่ะ เตี้ยๆดีกว่า ถ้าเกิดตัวสูงเกินไป มันก็จะดูแปลกๆนะ พี่นิวก็เน้นแบบว่าเป็นตัวเตี้ยๆแล้วกัน เดี๋ยวลองไปดูกันว่าคนในแบบเนี่ยจะกลัวตัวละครตัวนี้ไหม หรือว่าไม่กลัว เอาล่ะทุกคน เราจะไปเป็นผีหลอกวิญญาณหลอนอีกแล้ว แล้วก็ต้องทำตัวน่ากลัวน่ากลัวหน่อย ไปทุกคน โอ้โห จะเห็นว่าเดี๋ยวนะ โอ้โห ซูมเข้าไปนี่คือตรงนี้โล่งมาก ตอนนี้เราเข้ามาใน map Brookhaven นะ ตอนนี้เป็นเวลาตีสองเกือบตีสามโอ้โห เข้ามาได้เวลาจังหวะพอดี แต่ว่าตอนนี้ท่าทางการเดินเรามันไม่น่ากลัวดิ เราก็ต้องเปลี่ยนท่าทางสักหน่อย ขอเป็นท่าทางผีดิบอันนี้ละกันนะทุกคนนะ มา เราก็เปลี่ยนท่าทางเป็นผีดิบให้หมดเลยนะ เพื่อที่ว่ามันจะได้ดูแบบเออน่ากลัวน่ากลัวอะไรอย่างนี้ มาลุ้นกันนะคะว่าจะมีใครกลัวตัวละครตัวนี้หรือไม่อะเดี๋ยวเราลองไปตามบ้านก่อนดีกว่านะฟึบมาเอ้ยเจอบ้านคนไทยเปล่าชื่ออะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ ชื่อชื่อผักกาดผักกาดจะไปไหนอ้าวผักกาดเดี๋ยวเห็นผีไหมผียืนอยู่ตรงนี้นะส่วนบ้านนี้เจ้าของชื่อว่าต้นหอมอ้าโอ้โหผักกาดกับต้นหอมเป็นเพื่อนกันปะเนี่ย เห็นไหมจ๊ะว่ามีคนซ้อนมอไซค์เธออยู่ข้างหลัง <laughs> ผักกาดเห็นไหมจ๊ะเอ้าผักกาดเธอจะขับไปไหนผักกาดเห็นไหมว่ามีผีซ้อนมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหลัง <laughs> คงจะหลอกผักกาดไม่ได้ผลงั้นเรามาหลอกต้นหอมก็ได้อ่ารู้สึกว่าต้นหอมอยู่ในบ้านนะเพราะว่าแอบเห็นนะว่าต้นหอมอยู่ชั้นสองข้างบนนั้นและตอนนี้ก็เช้าแล้วพระอาทิตย์ขึ้นแต่ว่าเราเป็นผีดิบเราไม่กลัวแสงแดดหรอกอ้าวนั่นใครละนั่นสวัสดีจ้าฮะอย่าบอกนะว่านี่คือต้นหอม อ้าวต้นหอมเธอเดินผ่านผีแบบนี้ไม่ได้นะนี่เธอไม่กลัวเราเลยเหรอเนี่ยเราเป็นผีนะเธอคือต้นหอมใช่ไหมนี่เธอกลัวเราปะเนี่ยอ่าคิดว่าน่าใช่นะเพราะว่าเหมือนกับว่าเธอกำลังเปลี่ยนสีบ้านอยู่และแล้วเราก็มาเจอคนไทยอีกแล้วชื่อว่าฝนมีแฟนแล้วหาลูกสาว <laughs> เธออยากได้เราเป็นลูกไหมจ๊ะดูหน้าเราสิเธออยากมีเราเป็นลูกสาวไหมจ๊ะแต่ว่าหน้าตาเธอดูคิ้วมากเลยนะเอาเดินผ่านไปเฉยเลย <laughs> แล้วคราวนี้เราแอบเข้าบ้านฝนดีกว่านะแล้วก็ทำการป่วนบ้านฝนโดยการเอาโครงกระดูกมาวางไว้แบบนี้เลยนี่จะแบบนั่งก็ได้แบบยืนก็ได้นะอันนี้ก็จะเป็นแบบนั่งแทนละกันนะนี่เอาแบบนอนแบบนอนนะอันนี้ก็จะเป็นแบบแบบนั่งนะนั่งอ่านี่ไหนๆฝนก็ไม่สนใจบ้านแล้วแล้วก็แปะโครงกระดูกไว้ตรงบ้านฝนเลย <laughs> รู้สึกว่าตรงนู้นน่ะคือดงคนไทยนะนั่นคือคนไทยทั้งนั้นเลยอ่ะฝนกลับมาแล้วฝนกลับมาแล้วนั่นไงฝนมาแล้วฝนฝนมาแล้วฝนน่ะฝนจะแบนเราไหมหนีก่อนหนีก่อนเพื่อไม่ให้ฝนกดแบนเราเราต้องเข้าไปแอบก่อนแอบในส้วมไม่น่ารอดอ่ะฝนสวัสดีจ้าฝนเราไม่ได้มาขโมยตังค์นะตู้เซฟเธอมันเปิดไว้อยู่แล้วเราแค่มาวางโครงกระดูกหน้าบ้านเธอฝนเราอยู่ข้างล่างจ้าเอา <laughs> ฝนไม่เดินตามลงมาด้วยนะอ๋อฝนมาแล้วฝนมาแล้วฝนเห็นฝนบอกว่าอยากหาลูกสาวแล้วก็เลยบอกกับฝนไปว่าขอเป็นลูกสาวดูนะว่าฝนจะให้ไหม <laughs> รู้สึกว่าฝนนี่คือมีผีรอบตัวด้วยนะแต่ว่าเป็นผีที่แบบว่าน่ารักมากก็บอกว่าอะไรเนี่ยได้เรามาแต่งตัวอะไรมาแต่งตัวกันมาแต่งตัวกันคืออะไรอ่ะไม่แต่งอันนี้คือสภาพเราเราเป็นผีแล้วพี่นิวก็เลยบอกกับฝนไปว่าเราเป็นผีแต่งไม่ได้นี่คือสภาพจริงๆของเราแล้วฝนก็บอกว่าแต่งชุดไทยแต่งชุดไทยเดี๋ยวนี้ฝนเราไม่ใช่ผีนางรำนะเราเป็นผีดิบแล้วดูฝนมองหน้าฝนมองหน้ามองหน้าด้วยความแบบว่าอะไรของมันเนี่ย <laughs> ฝนถึงกับหันหลังให้อ้าวยังไงฝนฝนจะหมดความอดทนกับเราหรือยังเราไม่แต่งเราเป็นผีนะเราแต่งไม่ได้หรอกเอาฝนฝนมีคนมาบ้านนะฝนเธอมีเมดด้วยเหรอเนี่ยอ้าวตอนนี้จากเมดกลายเป็นอะไรไปแล้วเนี่ยอ้าวอย่าบอกนะว่าคนนี้จะมาเป็นลูกสาวเธอเนี่ยฮะฝนตกลงเธอจะว่าไงเนี่ยดูสิแต่งเป็นลูกสาวพร้อมเลย <laughs> สงสัยจะไม่ได้เป็นลูกสาวฝนแล้วนะปรากฏว่าคนนี้แต่งเป็นลูกสาวซะงั้นเอออ้าวตายแล้วคราวนี้ทำไงล่ะเนี่ยแล้วฝนก็ไปคุยกับคนนี้ซะแล้วอ้าวไม่คุยกับเราแล้วตอนนี้แล้วฝนก็บอกเรากลัวอะกลัวอะไรอะฝนอย่าบอกนะว่าเธอกลัวเราอะนี่เธอยืนคุยกับเรามาตั้งนานเธอเพิ่งมากลัวเราเหรอเราก็เลยถามฝนกลับไปว่ากลัวอะไรอะ <laughs> ฝนบอกว่าผีดิบอ้าวฝนนี่เรายังคุยกันมาตั้งนานเธอเพิ่งมากลัวเหรอแล้วเด็กคนนี้ก็บอกแอบน่ากลัวนะ อ้าวอ้าวเฮ้ยกลายเป็นใครแล้วเนี่ย <laughs> นี่เธอแปลงร่างไวมากเลยนะยังไงล่ะฝนเธอจะรับเราเป็นลูกสาวไหมจ๊ะฝนเธอกลัวอะไรล่ะรอบๆตัวเธอก็มีผีนะ <laughs> ผีเธอหน้าแดงมากเลยนะ อ้าวเรียบร้อยทุกคนเราโดนฝนแบนแล้วค่ะฝนแบนเราค่ะฝนบอกเลยว่าแดงแจ๋เลยจ้าฝนแบนเราจ้า <laughs> โอ้โห ไอเราก็นึกว่าเราจะได้เป็นลูกสาวฝนทำไมฝนใจร้ายกับเราแบบนี้อะไรอะรับสมัครนางแบบบ้านหลังที่ยี่สิบอุ้ยเราไปเป็นนางแบบดีกว่าบ้านหลังที่ยี่สิบเหรอสิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบอ้าวไหนล่ะ ยี่สิบมันไม่มีบ้านหรือว่าเขาเขียนผิดเนี่ยเอ้าไม่ใช่แล้วทุกคนงั้นเรามาบ้านผู้ชายคนนี้ไหมฟึบมาดูซิว่าเขาจะต้อนรับเราไหมอุ้ยเดี๋ยวนะอยู่ข้างบ้านฝนเลยนี่หว่า <laughs> อ่ะมาทุกคนตอนนี้เขาล็อกบ้านอยู่นะเราไม่สามารถแบบเออเดินเข้าไปได้เลยแบบเนี้ยนี่จะเห็นว่าเขาแบบว่าเดินเล่นอยู่ในบ้านนะโอ้โหแต่งตัวหล่อมากเราก็แอบเข้าบ้านเขากันฟึบมานี่ใช้ที่นอนแหละเก็บที่นอนก่อนตื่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 นเออเอออะอะอะเขาเดินมาแล้วสวัสดีจ้ากลัวผีไหมจ้าผีหลอกวิญญาณหลอนจ้าอะ เรียบร้อยโอ้โหเราว่าเราก็สวยอยู่นะถึงแม้ว่าจะสวยครึ่งหน้าก็เถอะโหจะบอกว่าบ้านหลังเมื่อกี้ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะโดนแบนซะแล้วอุ้ยจะบอกว่าเธอเลี้ยงผีนูบเหรออุ้ยจะบอกว่าไอเทมนี้น่ารักมากเลยทุกคนเป็นผีนูบอะและเจ้าของบ้านหลังนี้ชื่อว่าน้ำฝนเอาเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมชื่อเหมือนกับบ้านหลังที่แบนเราเลยอะฝนเหมือนกันเลยว้าวมีคนมาสร้างคฤหาสน์นานๆทีจะมีไหนดูซิคนไทยหรือเปล่าเนี่ยโอ้ my god ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ มนุษย์ต่างดาวมนุษย์ต่างดาวว้าวมนุษย์ต่างดาวบุกเมือง Brookhaven แล้วว้าวสุดยอดเลยผีดิบแบบเราดูไม่น่ากลัวไปเลย <laughs> เป็นคนไทยปะเนี่ยโอ้โหดูแล้วน่าจะเป็นคนไทยนะจะบอกว่าทรงเด็กแว้นเลยคือแบบอ้าวปิดบ้านอ้าว ไม่ใช่ปิดบ้านสิเขาเข้าไปเลยเขาย้ายห้องไปเลยดูและตอนนี้ Brookhaven มันก็อัปเดตจากเฮลิคอปเตอร์กลายเป็น ยู เอฟ โอ ใช่ไหมอ่าผีดิบแบบเราก็ขอขี่ ยู เอฟ โอ หน่อยแล้วกันนะอ่ามาจ้าโอ้โหจะบอกว่านั่งได้กี่คนก็ไม่รู้นะแต่ว่าข้างในคือกว้างมากไหนลองขี่ดิโอ้โห <laughs> จากเฮลิคอปเตอร์กลายเป็น ยู เอฟ โอ ไปเลยมาดูซิว่าความเร็วมันจะแค่ไหนกันเชียวอ่ะเป็นไงนู่นตรงนู้นก็มี ยู เอฟ โอ นะจ๊ะโอ้โหขี่ <laughs> ขี่ดีๆจะบอกว่าขี่สนุกกว่าเฮลิคอปเตอร์อีกอะโอ้โห โอ้โหขี่ไปขี่มาก็เอาแล้วครับจมดินแล้วครับเอาเอาเอาแล้วเราก็กลับมาที่บ้านน้ำฝนจะบอกว่าตอนนี้น้ำฝนนี่ไงน้ำฝนมาแล้วนี่น้ำฝนจะบอกว่าสองคนนี้คือแบบว่ายืนคุยกันแบบข้ามหัวเราไปเลย <laughs> เห็นผีไหมเนี่ยอะไรอะฝนขอโทษเราจะไม่ทำแล้วมีการขอโทษกันด้วยเดี๋ยวนะหรือว่าเขากำลังทะเลาะกันอยู่แล้วคราวนี้เราก็เข้ามาแทรก <laughs> เราว่าเราไปดีกว่านะเหมือนกับว่าฝนกับไม้ไม่อยากเล่นกับผีอะโอเคแล้วก็ได้ใช้ตัวละครนี้เข้ามาเล่นใน map Brookhaven นะคือจะบอกว่าตัวละครนี้เนี่ยมันก็เป็นตัวละครที่สวยปนน่ากลัวหรือว่าใครจะว่าน่ากลัวเลยก็ว่าได้แต่สำหรับพี่นิวเนี่ยมันเป็นตัวละครผีดิบผู้หญิงที่เอ่อสวยครึ่งนึงน่ากลัวครึ่งนึงแล้วกันนะเอาวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะครั้งหน้าจะมาใช้ตัวละครใหม่ๆอะไรก็มาติดตามกันดูนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะจุ๊บๆว้าวจะบอกว่าเสื้อสวยมากลายช้างทั้งตัวเลยเรื่องอะไรอ่ะเอ้าเดี๋ยวเอ้าแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวผีดิบเจอแผ่นดินไหวจ้าผีดิบงงเลยเจอแผ่นดินไหวเกิดเหตุแผ่นดินไหว หกจุดแปด ริกเตอร์โอ้โห จะบอกว่าดวงดีชะมัดโอกาสที่เจอแผ่นดินไหวมีน้อยมากอ่ะเดี๋ยวมาดูดงคนไทยตรงนี้สิโอ้โหไทยไม่ไทยอันนี้มาแบบชุดไทยเลยส่วนคนนี้ก็มาแบบกางเกงลายช้างโอ้โหบ่งบอกถึงความเป็นไทยที่แท้ทรู
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit and the